หน่อย อ้าวถ่ายแล้วเหรอถ่ายไปเลยครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ <laughs> สวัสดีครับวันนี้ก็มา กินข้าวนะครับไม่ได้กินข้าว ไม่ได้กินข้าวให้ดูหลายวันแล้วนะ ก็ทำคลิปยาวครับก็เลยต้องทำ ถ่ายไปด้วยกินไปด้วยฮะ เพื่อนๆน้ำลายไหลนะฮะ นี่ครับวันนี้ผมกินน้ำพริกปลาทูนะครับ ปลาทูนะครับ ร้านโปรดแถวๆบ้านผมเองครับ กินกับผักนะครับวันนี้ก็มีผัก แตงกวา แล้วก็มะเขือนะฮะ ไปครับเพื่อน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะฮะ ต้มยำไก่บ้านนะฮะเหนียวเหนียวนุ่มๆนะ กินน้ำพริกปลาทูก่อน กับมะเขือครับ <laughs> ต้องชิม ต้มต้มยำไก่บ้านด้วย ร้านนี้เจ้าประจำครับ ต้มยำไก่บ้านลงท้องครับ เหนียวนุ่มครับ เหนียวนุ่มหนึบ ขออนุญาตคายนะ แซ่บ บอกเลยว่าแซ่บคำเดียว สดน้ำหน่อยฮะแซ่บมากเวอร์แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์นะครับแซ่บนัว ตามด้วยมะเขือ ถ้ากินให้อร่อยต้องเสียงดังกรอบกรอบ จะอร่อย ไปถึงไหนครับเพื่อนๆสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้เพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็ใกล้จะสิ้นเดือนแล้วนะครับ สำหรับคนที่ จะลุ้นว่าได้ไม่ได้นะฮะ ผ่านไม่ผ่านนะครับขอเป็นกำลังใจช่วยเพื่อนๆทุกคนนะฮะ ผมก็ต้องลุ้นของตัวเองด้วยนะฮะว่าสิ้นเดือนนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ยังไงเราก็ต้องสู้ต่อไปนะครับ สู้ๆไปด้วยกันนะครับเพื่อนๆ ขอให้เพื่อนๆสำเร็จนะฮะ ผมก็ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกวันนะครับ ทำคลิปทุกวัน ทำ ขยันขยันมันมัน <laughs> ขยันขันแข็ง ช่วยกันนะฮะ เขากันคิดช่วยกันทำ ช่วยกันคิดคอนเทนต์ช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันดูฮะช่วยกันดัน เปิดสักวันหนึ่งพี่มาร์คก็จะเห็นใจฮะ ให้เราไปเป็น <laughs> เป็นพนักงานของเขานะฮะ <laughs> ความใฝ่ฝันของทุกคนนะฮะ จะเป็น partner กับทางด้าน Facebook นะฮะ สู้ๆครับเพื่อนๆนะ ก็วันนี้ขอ จบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้เพื่อนๆ ประสบความสำเร็จกันทุกคนเป็นแรงใจให้เพื่อนๆนะครับ บ๊ายบาย